สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมเนาะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ 7 เดือน 7 2567 นะครับผมเนาะก่อนไปรับชมแนวทางนะครับพี่ๆ ก็น้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์กับลาวสตาร์ VIP เนาะมา1รอบนะครับ หลุดไป1รอบนะครับพี่ๆเมื่อวานหวยลาวสตาร์นะครับผมให้8กับ4นะครับผลที่ออก697กับ17นะครับมา41กับ81ให้เราก็ไม่ได้นะครับผม รอบแรกหลุดไปนะครับหวยลาวสตาร์ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้3กับ7รูด3ผลที่ออก4 2 3 3 6นะครับในรอบนี้ใครรูดที่3นะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะส่วนสายเจาะนะครับเข้าไปที่36ตรงๆนะครับก็ถือว่ารอบ VIP แก้ตัวได้นะครับเนาะแต่ว่าหวยลาวสตาร์เนี่ยนะครับพี่ๆเดินไม่ดีมาหลายวันแล้วนะครับเนาะก็เหมือนประมาณว่า พอไม่มา 2-3 วันมาแค่วันเดียวแล้วก็ ไม่มาอีก 2-3 วันประมาณนี้นะครับเนาะก็ท่านใดชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับเพราะว่าผมก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนเนาะ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้ <coughs> ท่านใดนะครับผมที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับของเราวันนี้เนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข2กับเลข6นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับ21 27 29 61 67 69 3ตัวผมให้ไปที่6 2 7นะครับ เมื่อวาน7บน7ล่างเนาะวันนี้ขอให้7ยังอยู่นะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับเมื่อวานนี้สายรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับ วันที่ให้ไปที่8กับ2นะครับ8กับ2ลูกไปที่ เลข8นะครับผม83 86 87 26 27 29 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 286 นะครับผม นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้ขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ